สวัสดีนะครับวันนี้ผมมีเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมแห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์มาฝากกันนะครับรุ่น เพชรสี่แควนะครับอยู่ในชุดกรรมการ ตอนนี้ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ เดี๋ยวแกะให้ชมความสวยของทรงเหรียญนะครับ รุ่นนี้มีพิธีพุทธาภิเษกที่ วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับ สวยๆนะครับรุ่น เพชรสี่แควนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ ออกปี 2564 เป็นชุดกรรมการ7วัน7สีนะครับ นี่นะสวยๆนะครับด้านใน ก็จะครบเลยนะครับสีประจำวันเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่นะครับเดี๋ยวแกะให้ชม ทั้งหมดมี7เหรียญนะครับเป็นหน้ากากเงินสวยๆตรงนี้ ลงยาลายพรางนะครับตรงนี้เป็นลายพรางสีส้มสวยๆนะครับ ด้านหลัง เนี่ยหลังเหรียญเป็นหนุมานครับสวยๆตรงนี้ ใครรับทั้ง7เหรียญเนี่ยนะครับทั้งชุดคิด 2,200 บาท แต่ถ้าหากว่า จะแยกสีนะครับรับเฉพาะสีที่เราชอบที่เราถูกใจนะครับตรงนี้เป็นสีชมพู นี่นะครับ รับเฉพาะสีที่เราอยากได้นะครับจะเป็นลายพรางสีแดงสีชมพูสีส้มสักครู่นี้สีเขียวสีเหลืองม่วงนะครับได้หมดเลยนะได้ทุกสีนะครับนี่ก็สีแดงสวยๆนะครับ เหรียญละ350 บาทนะครับ เนี่ยผมขายไม่แพงนะครับขายราคาแบ่งปันกันใครเกิดวันศุกร์สีฟ้า เนี่ยรับไปนะครับ ทั้งชุดตรงนี้นะครับ 2,200 บาททั้งชุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะแยกสีก็เหรียญละ350 บาท นะครับ นะแบ่งกันราคาบางๆนะใครเกิดวันพุธสีเขียว สวยๆเลยนะครับสวยมากนี่นะครับด้านหลัง ลงยาสวยๆ อ้าวมากครับ วันจันทร์โหวันสีเหลืองสวยมากนะครับสีเหลือง สวยเป็นประกายเลยนะครับ350 บาทต่อ1เหรียญผมขายราคาบางๆนะครับเดี๋ยวดูลงยาหลังสีเหลืองด้านหลังบ้างนี่นะครับ สวยสว่างเหลืองทองเลยนะครับ รุ่นเพชรสี่แควครับจะสร้างโดยทีมงานเอกเมืองเหนือนะครับพิธีพุทธาภิเษกที่พระอุโบสถของหลวงพ่อเพชร ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ วัดท่าหลวงนะครับ สวยมากนะวันเสาร์ยังสวยเลยนะครับ ตรงนี้นะ7วัน7สี7เหรียญราคาเหรียญละ350 บาทนะครับถ้ายกชุด 2,200 บาทจะส่งให้ฟรีแอดไลน์098